ดีครับ เพราะนี่คือ Asia Ambassador คนแรกของ ทรี ซี อี มินนี่ นิชา
I'm her.
เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทรี ซี Asia Ambassador มินนี่ค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับการเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
Cashmere Hug Lipstick
เอาต้องออกเสียงแบบนี้
ค่ะ
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
Cashmere Hug Lipstick
โอ้ยมันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกอบอุ้มริมฝีปากของเราอย่างนุ่มนวล
ใช่นุ่มนวลเหมือนแคชเมียร์เลยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างฮะ กับการเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick ในประเทศ Cashmere Hug Lipstick
Lipstick ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยของเราอะ
โอ้หนูดีใจมากที่ ทรี ซี ได้ launch คอลเลกชันนี้ที่เมืองไทยแล้วนะคะมินนี่แอบมีโอกาสได้ลอง test เอ่อคอลเลกชันนี้มาก่อนตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำคอลเลกชันแล้ว ก็คือชอบมาก ๆ เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความนุ่ม นุ่มมาก ๆ ทาแล้วสบายริมฝีปากนะคะ แล้วก็pigment สีแน่นมาก ๆ ยังไงก็มีตั้ง
ครับ
สิบ เฉดสีเลยก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะคะ
อยากให้ทุกคนได้ลองจริง ๆ นะครับ และถ้าได้เห็นแคมเปญวิดีโอของมินนี่ไปก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่า โอ้โห มินนี่ถ่ายทอดสื่อสารออกมาได้แบบว่าถึงใจถึงอารมณ์
ดูนุ่มไหมคะ
ดูนุ่มมาก
โดนออบอุ้มออบอุ้มด้วยน้องแคชเมียร์
สุด สุดๆสุดๆและมินนี่ทราบใช่ไหมครับว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปทั้งออนไลน์ออฟไลน์
ใช่ใช่
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วฮะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
มาแล้วแบบนี้ มาแล้วแบบนี้ออนไลน์ออฟไลน์ป้าย
ว้า วสวยจังเลย
สวยมาก สวยมาก สวยไหม สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับป้ายโฆษณานะฮะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงรถไฟฟ้าก็จะมีการ wrap มินนี่เข้าไปด้วย
ว้าว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเวลาทุกคนไปที่ไหนก็จะเจอมินนี่ ไปที่ไหนก็จะเจอ ทรี ซี อี
ดีใจมากเลยค่ะ ที่จะมีหน้าตัวเองในประเทศไทยเยอะๆใช่ใช่
อ๋อจริงๆ เชื่อว่าแฟนๆ ทุกคนก็ดีใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็คืออยากแนะนำกับสาวๆ ที่เอาวันนี้อยากจะได้ลุคเท่ๆหน่อย ก็จะแนะนำเป็นสี Cozy Whisper ค่ะ
อ่า นั่นก็คือ Cashmere Hug Lipstick ของเรานั่นเองนะครับ มีสิบเฉดสีแต่มินนี่แนะนำสามเฉดสีนี้ ขอย้ำชัดๆ สามเฉดสีนี้อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อแบบว่า พอจบงานอีเวนต์ตรงนี้จบปุ๊บ
ค่ะ
ต้องรีบวิ่งเข้ามานะฮะ จับจองเป็นเจ้าของเลย
ค่ะ
สีอะไรนะฮะ
สีแรกนะคะสี Taupe Beige ค่ะ
ครับ
สีที่สองเป็น Hush Red
ครับ
แล้วก็สีที่สามเป็น Cozy Whisper ค่ะ
ฝากสามสีนี้ไว้ด้วยนะฮะ รับรองว่าใช้แล้ว สวย
สวยปึ้ง
สวยปึ้ง สวยปึกสวยแน่นอนแต่ทั้งสิบสีก็คือสวยหมด
สวยทุกสีค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนมาลองทุกสีเลย
หรือเข้าไปที่ ทรี ซี อี Dream ของเราก็ได้
ใช่แล้ววันนี้สามารถลองได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ไม่ได้มาเฉพาะงานเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick เท่านั้น เพราะมินนี่คือ
ค่ะ
Asia Ambassador เนาะถ้าจะให้แนะนำผลิตภัณฑ์ของ ทรี ซี อี นะฮะชิ้นอื่นๆอีก
ค่ะ โอ้
แนะนำให้หน่อยได้ไหมครับ
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ อ่าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มินนี่ใช้ประจำเลยนะคะก็จะเป็นแนะนำเป็นลิปอีกคอลเลกชันหนึ่งจะเป็น
ครับ
Shine Reflector นะคะ จะเป็นลิปที่มีความมันวาวทำให้ปากอวบ ดูแบบ
อวบอิ่ม
ดูดูอวบอิ่ม แล้วก็ดูฉ่ำ glow แบบ ทรี ดี ค่ะ
ว้าว
ใช่สำหรับคนที่ริมฝีปากแห้งโดยเฉพาะนะคะอยากให้ลองตัว
อ๋อ ครับ
Shine Reflector เพราะว่าทาแล้วดูริมฝีปากชุ่มชื้นแน่นอนค่ะ
ครับครับแนะนำตัวนี้นะฮะถ้าชอบแบบว่าริมฝีปากชุ่มชื้นอวบอิ่มเออมีอีกไหมฮะมีอีกไหม
อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงแต่ว่ามันเป็นมันเหมือนเป็น spoil นิดนึงอะค่ะ
หรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนที่เมืองไทยยังไม่เข้าแต่แอบ spoil ให้ Neverland ก่อน
ระดับ Asia Ambassador มาทั้งที spoil ได้เลยฮะเต็มที่
ค่ะก็จะมี blush lighter นะคะ ที่กำลังจะ on ที่เมืองไทยเดือนหน้านี้
อ๋อ
อ่าก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันค่ะ เป็น blush lighter ใน item เดียวกัน
นะครับนั่นก็หมายความว่าเดือนหน้าเจอแน่นอน
เจอแน่นอนค่ะ
เข้า ทรี ซี อี ปุ๊บได้ของแน่นอน
blush lighter รอเลย
แบบนี้
รอเลย
อยากสวยอยากดูดีแบบที่มินนี่แนะนำเลยนะฮะเก็บทุกตัวทุก
ฟังฟังแน่นอน
item ให้ครบเลยแบบนี้นะฮะสวยแน่นอน
ใช่ สวยแน่นอนรับประกันค่ะ
ครับครั้งนี้มินนี่มาเมืองไทยต้องบอกว่าหลากหลายกิจกรรมที่มินนี่ไปมากใช่ไหมฮะโปรโมทมินิอัลบั้มของมินนี่เองซึ่งก็โอ้โหทุกคนก็เขาเรียกว่าการต้อนรับเป็นอย่างดีการตอบรับดีมากๆติดชาร์ต
อ่า ใช่ ใช่ ว้าว
มากมายถูกต้องไหมครับมินนี่
ค่ะ ใช่ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ทุกคนเอ่อชอบโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของมินนี่ที่มินนี่ตั้งใจทำมากๆค่ะวันนี้เอ่อรอบนี้ก็ความจริงมินนี่มาได้ประมาณ
ครับ
สามสี่ วันแล้วค่ะ
ครับ
มาโปรโมทโซโล่อัลบั้มที่เมืองไทยก็หวังว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ลองไปฟังได้อัลบั้ม Her ค่ะเป็นโซโล่อัลบั้มแรกที่มินนี่ตั้งใจทำค่ะ
ไม่หมดเพียงเท่านี้เห็นมี Pop-up Store ใช่ไหมฮะออกรายการต่างๆใช่
อ่าใช่ ใช่ค่ะมี Pop-up Store ด้วย Pop-up Store นะคะยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้แวะไปก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ มีจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับอยากรู้กลับมาทั้งที มาทำงานหมดเลยอ่ะมินนี่
ใช่
แล้วจะมีเวลาว่างจะอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับถ้าสมมติมีเวลาว่างมีแกลบว่างสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ
อืม ความจริงรอบนี้ยังไม่ได้ทำหนึ่งอย่างค่ะ
คือ
ยังไม่ได้ไปนวดเลยอ่ะ
อ่า
ยังไม่ได้ไปนวดเลยค่ะ ปกติหนูกลับมาทุกครั้งเราต้องหาเวลาไปนวด แต่ว่ารอบนี้
อ่า
busy มากจริงๆไม่ได้ไปนวดใช่ก็อยากไปนวดแล้วก็แต่ว่ายังโชคดีที่มีโอกาสได้ไปทานข้าวกับที่บ้านแล้วค่ะ
ครับ อ่าได้เจอครอบครัวแล้วเรียบร้อยก็จบ
อ่าอันนี้ก็คือ อ่าได้เจอแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็มาด้วยนะคะ แต่ไม่บอกว่าอยู่ไหน
เหลืออย่างเดียวงั้นเหลือขาดนวดอย่างเดียว
ขาดนวดอย่างเดียวยังไม่ได้ไปนวดค่ะ
ขอให้หาเวลาได้ขอให้มีเวลานั้นและได้เจอ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะต้องไปนวด
กับ คุณหมอนวดเจ้าประจำเนาะ
มีมีมีเจ้าประจำค่ะ
อ๋อ
อุบไว้ก่อน
นวดที่ไหนก็ไม่เหมือนนวดเมืองไทย
ไม่เหมือ
ไทย massage ของเรามันโด่งดังอยู่แล้ว
น The best ใช่แล้ว
นะนะขอให้ขอให้ได้นวดนะฮะ
ขอบคุณ
ครับขอให้ได้นวดฮะ
ค่ะ
มาพูดถึงโซโล่อัลบั้มอีกสักครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ
challenge ต่างๆทุกคนเห็นใช่ไหมครับเออโอ้มากมาย
เต้นเต้นกันหรือยังคะ
อย่าบอกนะว่าจะเต้นโชว์มินนี่อย่าบอกนะ
ว้า ย
อย่าบอกนะฮะนี่เหล่า influ ต่างๆเนี่ยเออ
เดี๋ยวจะรอดูค่ะแต่หนูก็รอหนูก็เช็ค feedback ตลอดค่ะ feedback ดีมากอยากให้
ใช่ไหมคะ
Neverland ไทยมาเต้นกันเยอะๆ
นะนะฮะอยากจะฝากอะไรกับสื่อมวลชนแล้วก็เนเวอร์แลนด์ชาวไทยไหมครับ
ค่ะก็ฝากทุกๆคนแล้วก็แฟนๆชาวไทย Neverland ทุกคนนะคะมินนี่ก็เพิ่งปล่อยเอ่อโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของมินนี่ที่ชื่อว่า Her ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ไปติดตามกันได้มีทั้งหมดเจ็ดเพลงนะคะมินนี่มีส่วนร่วมในการ produce ทุกๆเพลงเลยแล้วก็ตั้งใจใส่ใจในทุกๆรายละเอียดมีส่วนร่วมในการคิดตั้งแต่คอนเซปต์จนถึงทุกๆอย่างเลยก็อยากให้ไปฟังกันได้ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยของเราแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆทุกเพลงที่ทำออกมาก็ดีมากๆจริงๆนะฮะถูกใจถูกอกถูกใจเนเวอร์แลนด์ไทยมากๆเลยแล้วชาวไทยทุกคนมากๆเลยปรบมือให้กับมินนี่สักครั้งหนึ่งก่อนได้ไหมครับทุกคนปรบมือให้หน่อยฮะที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ครับอ่าเพื่อภาพที่สวยงามนะครับช่างภาพวันนี้เยอะหน่อยนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารครับขอบคุณครับมินนี่ก็ยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับกับอีกหนึ่งช็อตช็อตสุดท้ายแล้วครับขอบคุณครับอีกหนึ่งช็อตสุดท้ายต้องบอกว่าวันนี้เนเวอร์แลนด์มากันเยอะมากสื่อมวลชนมากันอย่างเยอะมากเลยเป็นภาพแบบว่าบิฟฟี่นะครับถ่ายร่วมกันหน่อยครับแฟนๆอ่าเดี๋ยวมีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับภาพเคลื่อนไหวอยากให้ทุกคนพูดพูดว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Cashmere Hug Lipstick และเย่พร้อมกันได้ไหมครับได้ไหมฮะรบกวนด้วยนะครับโอเคภาพเคลื่อนไหวพร้อมยังเดี๋ยวนี้นับหนึ่งสองสามนะพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม Cashmere Hug Lipstick เย้ว้าวสวยมากสวยมาก สวยไหม สวยมาก เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อย เอาละครับ หลังจากนี้ครับมินนี่ครับมินนี่จะเข้าไปทัวร์นะครับที่ ทรี ซี อี Dream ของเรานะฮะทำคอนเทนต์ต่างๆ มากมายอยู่ใน ทรี ซี อี Dream ไม่ต้องกังวลนะครับสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆ เพราะเดี๋ยวเราจะมีกล้องตามมินนี่ไปด้วยนะครับ กับการทำทุกกิจกรรมใน ทรี ซี อี Dream เลยนะครับ โอเค พร้อมไหมฮะมินนี่ พร้อมแล้วทุกคนก็พร้อมแล้วเช่นกันครับ ส่งเสียงอีกครั้งให้กับมินนี่นิชา